สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาอาบน้ำให้ลูกหมาเนาะนะคะ นี่ค่ะโคลอี้นะอ่ะลูกไงโคลอี้ โคลอี้โคลอี้เป็นมัลทีสนะคะ pure breed เนาะ มัลทีสเนาะสิบสิบขวบแล้วนะคะลูก เดี๋ยวคุณแม่จะอาบน้ำให้นะคะ เดี๋ยวนะ อุปกรณ์ในการอาบน้ำก็จะมีน้องหมานะคะ <laughs> น้องหมาไม่ใช่อุปกรณ์ก็คืออาบให้เขา หลังจากนั้นก็จะมีแชมพูเด็ก แชมพูเด็กเนาะจะได้แบบไม่เข้าตา แต่ถ้าเป็นมีแชมพูของสำหรับน้องหมาก็ก็แล้วแต่เพื่อนค่ะ แล้วก็ ฟองเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สำหรับ เอ่อถูอะค่ะ เนี่ย แล้วก็หวีอันนี้สำหรับทำความสะอาดตานะคะ แล้วก็ ผ้าขนหนูที่เราไม่ใช้แล้ว แล้วก็เอามาให้สำหรับน้องหมาเนาะแล้วก็ไดร์เป่าผมอะค่ะ ที่เตรียมไว้ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำอุ่นให้เขาก่อนนุ่น Just stay still yeah เปิดน้ำอุ่นๆ ไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปนะคะ เพราะว่าน้องวันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นๆนิดนึง แต่ว่าน้อง ต้องอาบน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าเขานอนกับเราเนาะ ตัวเปื้อนอาบตรงไหนก็ได้นะคะ ที่แบบว่าเขาไม่วิ่งหนีอะค่ะเนาะ อันนี้เราใช้อ่างอาบน้ำของเราเองนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนางก็จะสั่นเนาะลูก Stay still baby เห็นไหมเอ่ย โอเค เห็นนะคะ It's alright It's okay แล้วก็ใส่เลยค่ะเนี่ยค่ะ ถูไปเลย ตรงไหนที่สกปรก Just stay still Chloe Yeah จะขี้หนาวขี้ร้อนไปไหนคะลูก เนี่ยค่ะ ฟอกไปเลยเนาะทั้งตัว หมาเล็กจะแบบอาบสบายๆนะคะ ตรงไหนสกปรกเราก็ใส่ไปให้เต็มที่เลย เริ่มสั่นแล้วลูก It's alright แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆเวลาลดตรงหัว โอ้โหจี้เขา It's okay It's okay baby เนี่ยค่ะ เอาแชมพูใส่หัวแล้วก็มาสาดนะคะ นวดเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบ เห็นไหมเอ่ย เขาจะชอบนะคะ น้องหมาจะแบบ relax คลาย แล้วก็น้ำอาจจะต้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะลูก uh, close your eye baby close your eye yeah, good girl เห็นไหมคะเพื่อนๆคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงหวีตรงตาเนาะ เพราะว่าตรงตาเขาจะมีขี้ตาเขาเรียกว่า หยดน้ำตาค่ะ มันจะทำให้เป็นคราบน้ำตา เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่มันก็จะนิ่มแล้วเราก็เอา แปรงด้วยหวี หวีถี่อันนี้ค่ะ หวีถี่อันนี้สำหรับแปรงตรงใต้ตาลูกนะคะ ใต้ตรงหยดน้ำตาเนาะ โอเค เริ่มล้างแล้วกันขัดแล้วเริ่มล้างถูถูลูก Won't be long won't be long เนี่ยค่ะ ปิดนะคะเพื่อนๆปิด ปิดตาลูกนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเข้าตาเข้าหูต้องปิดอย่างนี้ โอเคโอเคอนวด massage ลูกสาวสกปรกก็ต้องดูแลโอ้ stay still baby see เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมแบบขี้ตา You stay still baby stay still close your eye close your eye good girl close your eye oh that's good girl look at this เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะเห็นไหมเอ่ย มันนิ่มแล้วเราก็ค่อยๆหวีนะ อย่าทำแรงนะคะ เดี๋ยวลูกตาแฉะ Last one Where your poop Wash your bum Wash your feet อ่า ตรงง่ามขาง่ามอะไรก็ทำความสะอาดให้หมดเลยนะเพื่อนๆเพราะเขาไปเหยียบย่ำขี้สนามหญ้ามันก็มีดินสกปรกอะไรเงี้ยค่ะ ต้องทำความสะอาดเนาะคร่าวๆนะคะ เราไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆอาบน้ำให้หมา สบายๆ เดี๋ยวค่อยไปหวีขี้ตาตอนตอนเอ่อไดแล้วกันอ่ะเสร็จแล้วลูก เดี๋ยวคุณแม่ปิดน้ำก่อนโอเคโอ้ look at that เนี่ยค่ะ เราก็ทำให้สะเด็ดน้ำเนาะแล้วค่อยเช็ดตัวเขา เอาน้ำออกจากตัวให้หมดนะคะ <coughs> แล้วก็เช็ดเช็ดตัวให้ลูก อันนี้เลี้ยงหมาเหมือนเหมือนลูกเลยค่ะ เวลาเรียกก็คุณแม่ลูกสาว โอเค Look at you Look at you เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะเอ่ยคลุย